อาจารย์เริ่มสวดแต่มื้อคืนนี่บ่คะหรือว่ามื้อใด
ผมเริ่มสวดมาตั้งแต่เพิ่งผมมาอยู่มือแรกครับวันที่ 6ผมมาอยู่มือแรกวันที่6ผมก็เริ่มสวดเมื่อก่อนผมสวดอยู่ข้างในผมตอนนี้บ่สวดอยู่ข้างนอก
อ๋อแต่มื้อมันอยู่มื้อแรก ค่ะ
อยู่ไปมาผมมาสวด ผมมาจัดพื้นที่ให้มันสะอาดสะอ้านพอแล้วพอได้สวดข้างนอก
ค่ะ
ถึงเวลา6 โมงผมก็อาบน้ำมาทำมาเตรียมตัว
ค่ะ
จัดพื้นที่สวดมนต์ไหว้พระ
เป็น คาถาอิหยังควบคุมอิหยังแหน่คะอาจารย์
มันเป็น อานิสงส์การสวดองค์ผู้ใดพบ
ค่ะ
พระมหาองค์การพระเจ้าห้าพระองค์หมายถึงเชิดชูพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์มีกุกุสันโธโกนาคมโนกัสสโปโคตโมสีอเรเมตโย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอยู่ในศาสนาพุทธของเขาเนี่ย
ค่ะ
อานิสงส์ของการสวดตัวนี้หัน108,000ประการ
ค่ะ
ในการทำคุณงามความดี
ค่ะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บนึงครับ
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับอาจารย์อีรับสายครับ
จ้าดูดวงเลยจ้า
ได้ครับ เกิดพ.ศ.อะไรครับ
2526
โอ้ยรับโทรศัพท์ประวัติบ่ไหวพี่น้องเลย
ค่ะ <chuckles>
ตั้งแต่เช้ามานี่ ว่าน่ะเตรียมหน้ากระดาษสองหน้าสามหน้าแล้ว
อาจารย์ <chuckles>
ว่าน่ะสายว่าท่านได้รับก็มีอยู่คนสามสาย
อาจาร ย์อีคะ
ครับผม
ถ้าสมมุติว่าคนดวงตกหรือว่า ไอ้มีสิ่งบ่ดีอิหยังซี้คือส่งรายชื่อมาให้อาจารย์สวดก็คือมันจะกลับกันบ่คะ
คนที่ดวงซวยคนที่ ดวงบ่ดี บอกวันบ่ต้องบอกวันเดือนปีเกิดบอกแค่พ.ศ.เกิดผมมาแล้วก็
ค่ะ
ร่วมยกค่าคู่ค่าค่ายผมคือเงิน4 บาท
ค่ะ
ผมจะสวดสะเดาะเคราะห์ให้และจะหาย
ค่ะ
อานิสงส์ตัวนี้บทสวดโอนี้
ค่ะ
เมื่อครั้งผมเป็นพระเมื่อครั้งผมเรียนใหม่ๆ
ค่ะ ค่ะ
ผมเรียนใหม่ๆแม่ผมป่วยล้มหมอนอนเสือเป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายผมจะไปฟัง
ค่ะ ค่ะ
หมอโรงพยาบาลศูนย์เมืองอุดรไล่แม่ผมไปตายบ้าน
ค่ะ
แม่ผมนอนติดสาดติดหมอนอยู่ผมไปพ่อผมมาพ่อ
ค่ะ
ผมมาเห็นแล้วผม น้ำตาผมร่วงผมละผมก็เลยตัดสินใจ เอาได้สายสิญจน์คล้องแม่ผมเราก็สวด
ค่ะ
จุดธูปจุดเทียนก็สวดแม่ผมสวดป่วยตอนนั้น76 ปี
ค่ะ
มะเร็งขั้นสุดท้ายแล้วนะระยะที่4นะ
ค่ะ
เป็นอาอัศจรรย์เดี๋ยวนี้แม่ผม 87 ปีแล้วครับ
อ๋อ
จาก 76อ่ะ
คือ กลับเลยแม่นบ่คะอ๋อ
ปีนลุกยืนอะไรเลยไป ได้มาได้เสียไปตรวจกับหมอโรงพยาบาลเมืองอุดรคุณยายไปกินอะไรมามะเร็งไม่มี
อะ อ๋อ
ผมก็บ่นั้นผมก็ได้ศรัทธายิ่งใหญ่เลยครับ
อาจารย์ก็สวดบทนี้แม่นบ่คะบทนี้อ๋อค่ะ
ครับผมสวดบทนี้ ผมจะสวดองค์การพระเจ้าหาพระองค์นี่แหละผมศรัทธายิ่งใหญ่มากที่สุด
จากร้ายก็กลายเป็นดี
ครับจากร้ายกลายเป็นดี
จากที่บ่มีโชคมีลาภก็คือ
จากคนที่บ่มีโชคจริงๆมีโชคขึ้นมาทันที
ค่ะ ค่ะนี่คือของไอ้ของ
อานิสงส์
อานิสงส์ของอาจารย์อีเนาะค่ะที่เพิ่นเล่าประวัติของเพิ่นเกิดกับตัวของเพิ่นเองเนาะค่ะ
ครับ ครับมัน
ก็
บทนี้มัน
เหลือเชื่อเนาะค่ะ
น้อยคนที่สวดได้
ค่ะ
เพราะว่ามันออกมาจากใบลานเป็นตัวทำตัวความแบบที่ผมเขียนไปนะ
อืมค่ะ
ในลักษณะอักขระของนี่แต่มันผมมาแกะเป็นภาษาไทย
ค่ะ
ซึ่งบ่มีดอกในหนังสือมนต์พิธีลำตามท้องตลาดบ่มี มันผมเรียนมาแต่พ่อแต่แม่ผมตั้งแต่พ่อแม่แม่ผม
ก็ ค่ะโปรดใช้วิจารณญาณเนาะค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ
ครับผม ครับมันเป็นของศาสนาพุทธนี่แหละ
ค่ะเป็นของศาสนาพุทธคืออาจารย์เพิ่นก็ ทางขาวค่ะบ่แม่นทางดำผู้ใดเชื่อและศรัทธาแล้วก็ เข้ามาร่วมพิธีได้เด้อค่ะ วันที่ 26 27 28 ซึ่งอาจารย์สวดซุมื้อค่ะ
สวดไปเรื่อยๆครับตราบใดที่ผมยังอยู่ผมสวดไปเรื่อยๆ
สวดไปเรื่อยๆ ค่ะ
ผมสวดจะสวดยามมื้อแลงกับยามมื้อเช้าตี 4ผมจะนอนหน่อยหมดนอนมื้อละชั่วโมงครับ
มื้ออื่นนี่สวดจักโมงค่ะอาจารย์
มื้ออื่นเช้านี่จะสวดประมาณผมสวด6 โมงเช้า
6 โมงเช้า
ตี 4ฮอด6 โมงเช้าแล้วก็พักแล้วก็จัดสำหรับอาหารเช้าพามาฉัน
ค่ะ ค่ะ
อาจจะมาฉันเช้าหรือฉันเพลนี่ประมาณนี้แหละ
ค่ะค่ะ
ต้องเตรียมพื้นที่ไปเตรียมร้อย
ค่ะ
กับมื้ออื่น
แล้วก็สิเริ่มสวดอีกประมาณจักโมง
เริ่มสิประมาณ6 โมงแลง6 โมงแลงไปฮอด 4 ทุ่มครับ
6 โมงแลงฮอดทุ่มหนึ่ง
4 ทุ่ม
ฮอด 4 ทุ่มบ่ค่ะมื้ออื่นบ่ค่ะ
ฮอด4 ทุ่ม4 ทุ่มแล้วผมก็พัก
โอ้ 6
ผมจะสวดปฏิบัติอยู่อย่างนี้เป็น20 มื้อแล้วครับ
แต่ว่าสิเน้นคือ 26 27 28
26 27เป็นนี่จะเป็นพิธีใหญ่กว่า
เป็นพิธีใหญ่
เพราะว่าผมจะนิมนต์พระมาด้วย
อ๋อค่ะ
นิมนต์พระมาร่วมสวดด้วย
ค่ะผู้ใดอยากมาร่วมพิธีนำอาจารย์เนาะค่ะ
ครับ
จากร้ายให้กลายเป็นดีได้ แล้วเป็นความเชื่อของ ก็คือเราเป็นศาสนาพุทธนำกันเนาะค่ะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นของศาสนาพุทธ
ก็คือ ค่ะ
ขึ้นนะโมตัสสะภะคะวะโตคือกันครับ
ค่ะเพื่อ
เพราะว่าบทสวดออกมาจากศาสนาพุทธ
ค่ะอาจารย์
แต่บ่มีของมนต์ดำคนนำพวกไสยศาสตร์ทั้งหลายเลยจะบ่เป็นกัน
ค่ะ
จะเป็นนะโมตัสสะจะนอบน้อมในพระผู้มีพระภาคเจ้าหมดมีแต่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าหมด
ผู้ใดอยากเบิ่งดวงเบิ่งไอ้นี่เจ้าของก็ เบิ่งได้เนาะค่ะ อาจารย์เลาก็เบิ่ง
ตรวจ
แนะแนวทางให้ได้ตรวจดูดวงชะตาเนาะ
ดูตรวจดูดวงชะตาในแต่ละปี
จ้ะ
ขอเขียนเบี้ยนให้เป็นที่
ค่ะ
สอมบำรุงจิตใจเป็นกำลังใจให้กันได้และก็
ค่ะ
เชื่อได้
ค่ะ
ปัจจตังเวทิตโพผู้รู้ย่อมดูได้เฉพาะตน
ค่ะ
ถ้ามีความเชื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นได้
ค่ะ
ต้องอาศัยความเชื่อด้วย
ค่าครูค่า
ความศักดิ์สิทธิ์จะอยู่กับความเชื่อ
ค่ะ ค่าบูชา ค่าครูค่าค่ายอาจารย์ก็บ่ได้หนักหนาอิหยังเนาะค่ะ 4 บาท
บ่ถึง5 บาทครับ
<chuckles> 4 บาท 5 บาทนี่ได้เงินทอนเนาะ <laughs> ค่ะ
5 บาทได้เงินทอน ดูได้ครับ5 บาทได้เงินทอน
<chuckles>
บอกเอิญมาดูเงินทอน
ซึ่งแอดมาเบิ่งก็ ถือว่านับถืออาจารย์หลายๆเนาะค่ะ นี่คืออาจารย์ อีเนาะค่ะ ที่กำลัง เฮ็ดพิธีอยู่มื้อ 26 27 28เนาะค่ะ ผู้ใดจะมาร่วมสวดใหญ่กับอาจารย์ อันนี้คือเป็นที่ไปที่มาของอาจารย์ได้สวดบท
องค์การพระเจ้า5 พระองค์
องค์การพระเจ้าห้าพระองค์เนาะค่ะก็บ่เคยได้ยินที่ไหนก็ที่นี่ที่แรกเลยเด้อ
ถ้าผู้ใดบ่เคยได้ยินมาฟังเมืองกับฟังเมืองผู้ใดได้พบผู้นั้นมีบุญ
ค่ะ สิว่า <chuckles> อ๋อค่ะ
ผู้ใดได้สนทนากับผมผู้นั้นได้รับอานิสงส์
ค่ะ สาธุเด้อค่ะ ให้
ครับสาธุ
<chuckles> สาธุเด้อให้มีอานิสงส์หลายๆคืออาจารย์
มีถูกหลายๆปี
<chuckles> ค่ะ
อานิสงส์ตัวนี้ไม่เกิดกับใครไม่รู้
ค่ะ
ธรรมะย่อมปฏิบัติย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรม
ค่ะ
ผู้ใดปฏิบัติธรรมะผู้นั้นเห็นพระพุทธเจ้า
อ๋อค่ะ
พระพุทธเจ้ามีจริง ถามว่าลมมีจริงไหมมีจริงใครเห็นลมไหมไม่เห็นลม
ค่ะ
เราเกิดไม่ทันในสมัยพระพุทธเจ้า เราไม่เห็นพระพุทธเจ้าถามว่าพระพุทธเจ้ามี
ค่ะ
เปรียบเสมือนลมที่ผมเปรียบเนี่ยเปรียบเทียบ ถามว่าลมมีไหมมีใครเห็นลมไหมไม่เคย
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกันครับ
ค่ะ
ใช้พิจารณญาณในการฟังในการรับชมใช้สติ
ค่ะ
ในการตรึกตรอง
ค่ะ
ความจริงคือธรรมะ
ค่ะ
ธรรมะคือความจริง
ค่ะ คือขอบจากปากของอาจารย์อีเองเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอบพระคุณพระอาจารย์อีเนาะค่ะ อาจารย์อีเนาะค่ะ ที่เป็นแนวทางให้ คนที่ตกทุกข์ได้ยาก <laughs> มาเพิ่งบารมี
ครับผม <laughs> โอเคครับโอเค
นะส่งมูเจ้าส่งไว้นี่
127นะครับ
ไว้ที่พิมพ์เบิ่งนี่นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หรือ ให้ผมซ้ำท้ายบ่
27 นี่คือสวดป่ะคะอาจารย์
ครับผม27 มผมจะปล่อยหวย
อ๋อ27จะไปหวย
แล้วผมจะปล่อย3 ตัวหางเดียวบน
ครับ
อ๋อค่ะ
ตรงๆเลย
ก็ฝากถึงคนที่ติดตามปู่เยี่ยมแล้วก็ช่องหวย
ค่ะ นี่ ก็ฟัง จากปาก ของอาจารย์อีนะคะ
นะครับ ที่เคยติดตามกันนะครับ
วันที่ 27
ทุกคลิปทุกคลิปบ่ผิดหวัง ก็ฝากช่องพาฝันพารวยอีกช่องหนึ่ง